เสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้ที่ลูกค้าให้ทอดนะครับ แบบทอดนะครับ บริการทอดฟรีครับผม นี่เนื้อครึ่งโลครับ จานละครึ่งโลครับผม อ่า อันนี้ก็ครึ่งโลครับผม อันนี้จะเป็นหมูแดดโลนึงครับผม นี่โลนึงนะครับ อันนี้จะจานละครึ่งโล ครึ่งโล สวัสดีครับผม พบกับลุงเอกพาแซ่บคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้ก็ เป็นวันหยุดมารับออเดอร์ รับออเดอร์มาเฮ็ดคือเก่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมูแดดเดียวครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อแดดเดียว ก็จะมีเครื่องปรุงครับผม มีกระเทียมปั่นนะครับ มีเมล็ดผักชีครับผม มีพะไยสู้นะครับเด้อ มีน้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสแม็กกี้ หรือใส่ซอสฝาเขียวก็ได้ แล้วแต่เด้อครับเด้อ อันนี้หมูห้าโลครับผม แต่ว่ามื้อนี้ลุงแอกสิมาแจกสูตรเนื้อแดดเดียวครับผม เนื้อแดดเดียวนี่เครื่องโลครับผม ลุงแอกก็ลงไปหลายคลิปแล้วพี่น้อง คลิปก่อนๆก็เว้าไทยนะครับ เว้าภาษาภาคกลาง คลิปนี้ขอภาคเป็นภาษาอีสานเนี่ย ไปลงมือทำกันครับผม แจกสูตรเนื้อแดดเดียว สูตรภัตตาคารร้านอาหารครับผม อันดับแรกครับผม นี่ครับ เมล็ดผักชีเฮาปั่นใส่ลงไปกะเอาเด้อพี่น้อง ใส่หลายก็หอมหลาย ใส่หน่อยก็บ่เป็นหยังครับผม ใส่หลายก็บ่เป็นหยังหอมหลาย กระเทียมก็กะเอาบ่มีปัญหาครับผม ใส่ลงไป ประมาณนี้กะเอาอันนี้เนื้อครึ่งโลนะครับเด้อ เดี๋ยวสิตวงให้เบิ่งว่า ปริมาณการตวงเครื่องปรุงเท่าใด เสร็จแล้วน้ำมันหอยนี่ก็กะเอาพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายปานใด ตามด้วยพะเยซูพี่น้อง ใส่หลายๆรสมันต้องแซ่บ <laughs> หยอกนะครับเด้อ พอประมาณแล้วแต่มักครับผม ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ น้ำตาลครับผม ใส่ซ้อนแบบนี้นะครับ ซ้อนกินข้าวแบบนี้ตักขึ้นมาเต็มๆครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็อีก นิดนึงครับผม สรุปแล้วก็คือว่าถ้าเนื้อโลนึงนี่ใส่สอง สองช้อนแบบนี้นะครับเด้อ สองช้อนเคิง แต่ว่าอันนี้เนื้อเคิงโลเขาก็ใส่ ซ้อนหนึ่งกับอีกนิดนึง โอเคตามนี้ครับผม เสร็จแล้วพี่น้องซีเอ่อซอสแม็กกี้ครับผม ซอสแม็กกี้ก็ใส่ประมาณนี้นะครับเด้อบ่เต็มกระบวยนะครับ เอากระบวยแบบนี้นะครับเด้อ ปกติโลนึงนี่ใส่ กระบวยเคิงครับผม อันนี้เขาก็ใส่ หารเอาครับผม เคิงโลก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ซีอิ๊วขาวนี่ปกติโลนึงก็ใส่สองกระบวยเคิง แต่ว่าอันนี้ เคิงโลเขาก็ใส่ กระบวยเดียวกับอีกบ่ถึงเคิงพี่น้องนี่ พี่น้องไปหาเอาเด้อครับเด้อ ตามที่ลุงแองบอกรสชาติเป๊ะๆเลยครับผม อ่ะเสร็จแล้วพี่น้อง ทำการขยำขยำคุเล่คุเล่ให้เข้ากันครับผม สรุปนะครับเด้อ ถ้าเป็นโล่หนึ่งเนี่ยเขาใส่น้ำตาลสองช้อนเครื่องแบบติดตวงให้เบิ้งครับผม แล้วก็ถ้าเป็นซีอิ๊วขาวนี่ก็สองกระบวยเครื่องนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นซอสแม็กกี้หรือซอสฟ้าเขียวกับกระบวยเครื่องครับผมต่อหนึ่งกิโลอันนี้เครื่องกิโลแบบลุงแอ๊กส่งให้เบิ้งเด้อครับเด้อไปเฮ็ดตาม ลองเบิ่งเด้อพี่น้องสูตรนี้เฮ็ดขายก็ได้เฮ็ดกินก็ได้แซ่บอีหลีครับผมเนี่ยหมักไว้ห้านาทีพ่อสิบนาทีพ่อเดี๋ยวลุงแอ๊กก็เอาออกตากครับผมโอเคครับเดี๋ยวหมักไว้ก่อน นี่ครับเสร็จแล้วก็จะนำมาตากแบบนี้นะครับวันนี้ได้เนื้อแค่ครึ่งโลนะครับแต่ออเดอร์อย่างอื่นก็มีนะครับนี่มีปลาช่อนครับผม ปลาช่อนมีปลานิลครับผม แล้วก็มีหมูอีกหกกิโลนะครับวันนี้ก็ออเดอร์พอได้ครับผม นี่ครับ ตากแบบนี้พี่น้องสีสวยๆตากใส่สแกงมุงลวดแบบนี้นะครับลองเบิ้งพี่น้อง ใส่ได้คือกันพี่น้องโอ้เดี๋ยวตากหมูอีกบ่แม่นหน่อยๆนะครับ นี่ครับคนตากสุดยอดครับผมไปตลาดแต่เช้าครับ ทำมาหากินครับผม อ่ะเดี๋ยวตากก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งหมาดๆแล้วก็เก็บกับสิปิดสิ้น ถุงยากาศ จัดส่งลูกค้าครับผมเสร็จแล้วก็สิตากหมูน้ำ สวยงามครับพี่น้องสวยงามบ่ หมูหกกิโลมือนี่พี่น้อง เพื่อน้ำหาเครื่องโลเป็นหกโลเครื่อง เนื้อเครื่องโลก็มีปลาครับผม ปลานี่ก็ค่อยๆปัดแมงวันนะครับเด้อมันของคู่กันธรรมดา เสร็จแล้วก็ ไป เพราะมันแห้งมันมาดก็สิไปเก็บไป แพ็ค ใส่ถุงสิ้น สุญญากาศ จัดส่งลูกค้าส่วนใดทอดก็ทอดครับผม บริการทอดฟรีน้ำเด้อครับเด้อ นี่ครับเนื้อเครื่องโลนะครับมือนี่ จะชิมาใส่ถุงซีลแบบนี้แหละครับเสร็จแล้วก็ นี่ครับ ถุงซีลสุญญากาศพี่น้องแพ็คส่งลูกค้าครับ กดลงไปแล้วก็เริ่มทำงานครับผม นี่ครับถุงซีลก็เริ่มดูดสุญญากาศครับผม นี่ลุงแอกขายอยู่ที่โลละสามร้อยแปดสิบนะครับเนื้อ ครึ่งโลก็ร้อยเก้าสิบบาทครับเรียบร้อยครับผม น่าจะได้แล้วครับผม ดูครับ อือหือ ตอนทอดนะติดกระทะไม่สวยนะครับ เพราะว่าลุงแอ๊กหมักซอสครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะเหนียว
คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเด้อแจกสูตรเนื้อแดดเดียว
น้ำตาลด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าทอดออกมาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ คนละอย่างเลยสีสันนะครับ
ก็ลงไปหลายคลิปแล้วครับ ไปเบิ่งได้นะครับเด้อคลิปที่มีรายละเอียด
เสร็จแล้วก็ พักน้ำมันสักนิดนึงครับผม ดูสีสันพี่น้องโอ้ยข้าวเหนียวมา
ปรุงแบบ เต็มๆก็มีครับผมอันนี้เป็น
ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมาแบบเนี้ย
เนื้อที่ลุงแอ๊กทอดให้ลูกค้าเด้อครับเด้อ เอาขอบพระคุณหลายๆครับผมลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเฮ็ดตามก็ได้นะครับ
อืม ท้ายก็เทพัก
ลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดแรกๆบ่แซ่บบ่เป็นหยังครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แซ่บเด้อครับเด้อขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
ลงถาดก่อนนะครับเดี๋ยวจะส่งลูกค้านะครับอันนี้ครึ่งโลนะครับ พี่น้องจะแซ่บบอ รับประกันว่ารสชาติเจ้มจนอีกแล้วครับท่าน
เนื้อแดดเดียวสร้างอาชีพสร้างรายได้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
กระทะดำน้ำมันก็จะดำหน่อยครับเป็นแต่เราใช้น้ำมันใหม่นะทอดนะครับ แต่ว่ามันอย่างว่าครับ มันเป็นซอสครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่เวลาทอดออกมาแล้วครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ สวยงามครับผม อ่า เสร็จแล้วก็พักลงจานครับผม อันนี้อีกครึ่งโลนะครับ โอ้ยหนักหนาเลยครึ่งโลพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้ที่ลูกค้าให้ทอดนะครับ แบบทอดนะครับ บริการทอดฟรีครับผม นี่เนื้อครึ่งโลครับ จานละครึ่งโลครับผม อ่า อันนี้ก็ครึ่งโลครับผม อันนี้จะเป็นหมูแดดโลนึงครับผม นี่โลนึงนะครับ อันนี้จะจานละครึ่งโล ครึ่งโลครับผม นี่ครับปลาดุกก็ทอดได้นะครับ ทอดส่งลูกค้าครับผม อ่า ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม